โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่เขาไม่นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปคือแอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้านะครับหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับอย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่ทาง TikTok ด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับ Friday Night ครับ คลิปแรก 3 คู่ไล่เรียงตามเวลาครับ ไปเริ่มที่เวลาตี 1นะครับ ฟุตบอลลีกของฮอลแลนด์ครับ อูเทรคอันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับไนเมเกนอันดับ 10 อูเทรค 42 แต้ม เกมล่าสุดบุกแพ้เฟยนูร์ด 1-2 นะครับ คู่หน้าเป็น อานาสตาซิออส ดูวิการ์ดกองหน้ากรีซครับ เล่นกับปอนตัส ออมควิดฝั่งของทีมเยือนอย่างไนเมเกน 35 แต้ม เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอาแจกไป 0-1 นะครับโจนาธานโอกิตะกองหน้าชาวเดียคองโกครับเล่นกับเอลยิสทาบซันนะครับ เกมแรกอูเทรคบุกถล่ม 3-0 ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้อูเทรคเป็นต่อนะครับ คือจะว่าไปสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยอูเทรคไม่ชนะมา 6 เกมติด แต่ว่าเป้าหมายคือการรักษาอันดับ 7 เพื่อไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ในขณะที่ไนเมเกนก็ฟอร์มแย่แพ้มา 2 เกมติด แล้วไม่มีลุ้นอะไรแล้วด้วยนะครับ ไม่ได้ลุ้นยุโรปไม่ต้องหนีตกชั้นดูแล้วเนี่ยผมว่าแรงจูงใจเป็นของอูเทรคนะครับ เกมแรกไปเยือนยังยิง 3 ลูกเกมนี้เล่นในบ้านจะเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์บอลต่ออย่างอูเทรคนะครับขยับไปที่เวลาตี 1:45ครับ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับ 6 ควีนส์ปาร์คเนี่ย 63 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้สโต๊กมา 0-1 นะครับ คู่หน้าเป็นลินดอนไดเล่นกับจอร์จโทมัสฝั่งของดาบคู่เชฟยู 69 แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะคาร์ดิฟ 1-0 นะครับตรงกลางมีจอห์นเฟล็กโอลิเวอร์นอร์วูดข้างหน้าเป็นบิลลี่ชาร์ปครับเกมแรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ดาบคู่เชฟยูบุกมาเป็นต่อนะครับ คือสถานการณ์ของ Queen's Park Rangers เนี่ยลุ้นเพย์ออฟได้แต่ยากมากนะครับในแง่ของการปฏิบัติ ในขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ต้องพยายามรักษาอันดับ 6 เพื่อที่จะเพย์ออฟครับ ผมมองว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่า Queen's Park ช่วงหลังเล่นในบ้านก็เหนียวแน่นด้วยครับ เกมนี้มีโอกาสออกเสมอครับ ดังนั้นเชียร์บอลรองครับ Queen's Park จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงครับลีกเอิงฝรั่งเศสสตาร์บูกอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับทีมแชมป์อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงสตาร์บูก 56 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ลิวมา 0-1 นะครับ ข้างหน้าเป็นอาเดรียนโทมัสสันเล่นกับเควินกามาโรกองหน้าตัวเก่าฝั่งของเปเช 78 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลอง 1-1 แต่ก็เพียงพอที่จะเป็นแชมป์ลีกเอิงนะครับจูเลียนแด็กซ์เลอร์มาโลอิกาดี้ยังเจ็บดังนั้นตัวหลักมาโกวารัติ 3 ประสานแนวรุกเมสซี่เนมาเอ็มปาเป้เกมแรกเปเช่เปิดบ้านชนะ 4-2 นะครับคู่นี้ ต้องเดาใจเลยครับว่าเปแอชเชจะจัดทัพมาแบบไหนเพราะว่าเป็นแชมป์คือผมมองว่ามีโอกาสพักพวกสตาร์เยอะนะครับดังนั้นเกมนี้บุกมาชนะสตาร์บุกแฮนดิแคปบังคับชนะเจอกับสตาร์บุกที่ยังมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมมองว่าเกมนี้วัดใจเชียร์สตาร์บุกดีกว่าครับเปแอชเชไม่น่าจะเน้นแล้วครับสตาร์บุกจะมีแต้มแน่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปวันนี้3ทีมผมชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับชอบไปที่อูเทร็ค ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และสตาร์บุกนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย